เอาละครับท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ นี่คือร้านค้าลึกลับนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับร้านค้าลึกลับนี่แหละครับในแมป Pet Simulator X นะ ก็จะประมาณนี้ร้านค้าลึกลับนะครับ เวลา เวลาร้านค้าลึกลับหายก็คือแปดนาทีนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ซื้อมาที่เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวตัวแรกในร้านค้าลึกลับเลยนะครับผม คลิปในวันนี้เราก็จะมาบอกจุดเกิดบวกกับเวลาเกิดของร้านค้าลึกลับนี่นะครับผม เท่าที่ผมรู้นะครับ แล้วก็เท่าที่ผมหาข้อมูลมาได้ก็จุดเกิดหรือว่าเวลาเกิดก็จะมีประมาณนี้นะ จุดที่หนึ่งก็คือจุดตรงนี้เลยครับ จุดโลกแรกอ่าตรงข้างๆอ่าที่รับเพชรฟรีนะครับ ตอนนี้ก็เวลาที่ยังกว่าแล้วมันก็หายแล้วนะครับผม ก็ตรงนี้เลยนะ อืม มันจะเกิดตรงนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูใหม่ก็ได้ อันนี้จะเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปดูจุดที่สองกันเลยเนาะ จุดที่สองนะครับ คือตรงถ้ำนะครับ ตรงอ่าทางไปแฟนตาซีเวิลด์นะครับ ตรงด่านเคฟนะ ด่านสุดท้ายของโลกแรกเลยนะครับ มันจะอยู่ทางทางเข้าเลยนะครับ มันก็จะเกิดตรงนั้นนะครับผม ต่อไปเป็นจุดที่สามนะ จุดที่สามอยู่ที่ Trading Plaza นะครับผม ก็มันจะเกิดตรงที่ผมขึ้นภาพให้ดูเลยนะครับผม วิธีไป Trading Plaza เราต้องมีเงื่อนไขนั่นก็คือเราต้องมีหนึ่งล้านเพชรนะครับผม หรือว่าหนึ่งล้านเจมนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถไปปลดล็อกได้ตรงที่โลกหนึ่งเลยเนาะ เอาละครับ แล้วก็ให้ดูจุดเกิดเสร็จแล้วเนาะ ได้เวลาบอกอ่าเวลาเกิดกันนะครับ อันนี้เป็นเวลาที่ผมรู้นะครับ คือเวลาของแถบเอเชียนะครับผม ก่อนที่จะบอกเวลาเกิดผมขอบอกอะไรไว้ก่อนนะครับ วิธีการหาร้านค้าลึกลับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเราต้อง on เซิร์ฟไว้ หรือว่ารอเวลามันเกิดแล้วเราเข้ามาซื้อเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ส่วนตัวผมผม on ไว้รอเวลาเกิดนะครับ ผม on ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ ประมาณก่อนก่อนเวลาเกิดหนึ่งชั่วโมงผมจะ on ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นั่นแหละซื้อเลย อันนี้ผมไม่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ผมหาข้อมูลมาไม่แน่นพอนะ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ส่วนเวลาเกิดก็คือ เวลาแรกผมจะบอกตั้งแต่เช้ากันเลยนะครับผม นั่นก็คือตอนหกโมงเช้านั่นเองนะครับผม เวลามันเวลาเกิดมันไม่แน่นอนนะ คือมันไม่ใช่หกโมงเช้าเดะแล้วเกิดเลยนะฮะ ช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้เกมนะครับผม หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ต้องนานแล้วนะครับ ก็คือหกโมงเช้าอาจจะยังไม่เกิด อาจจะเกิดประมาณหกโมงเช้ายี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับผม หรืออาจจะหกโมงเช้าสามสิบนาทีแล้วแต่เลยนะครับผม ประมาณนี้ส่วนเวลาที่สองนั่นก็คือเจ็ดโมงเช้านะ แต่ที่ผมเห็นมันไม่ใช่เจ็ดโมงเช้าเด้นะวันอ่าเมื่อวานนะครับ ผมเจอประมาณเจ็ดโมงเช้าสี่สิบห้านะครับ มันเกิดนะ อืม ร้านค้าลึกลับเกิดประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้านะฮะเจ็ดโมงเช้านะ ก็จะเกิดแล้วแต่แหละนะว่ามันจะสุ่มเกิดตรงไหนนะครับ ระหว่างสามที่ที่ผมเคยบอกไปต้นคลิปนะครับ ส่วนเวลาที่สามนั่นก็คือตอนเที่ยงนั่นเองนะ แต่วันนี้ผมไม่ได้เจอตอนเที่ยง ผมเจอตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะ สิบเอ็ดโมงเช้าห้าสิบแปดนาทีมันเกิดตรงอ่าต้นคลิปเลยนะฮะที่ผมให้ดูรูปนั่นแหละครับ ก็ต่อมาก็คือเวลาตอนเที่ยงนั่นแหละครับ <laughs> มันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากนะครับ แต่เวลาตอนเที่ยงมันก็ไม่ได้ตรงเดะเหมือนอ่าที่ผมบอกไว้ตรงหกโมงเช้านะครับว่ามันไม่ได้เกิดแบบยังไง เที่ยงปุ๊บเกิดปั๊บไม่ใช่นะครับ มันอาจจะมี delay เกิดก็ได้นะ เกิดหลายนาทีอยู่นะ delay แล้วก็ต้อง on เซิร์ฟไปนะฮะจนกว่ามันจะเกิดแค่นั้นแหละ ส่วนเวลาที่สองนั่นก็คือบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงก็ไม่อ่าเวลามันก็เกิดไม่ตรงเหมือนกัน ก็คือมันก็อาจจะมี delay ออกมาสักสิบนาทีนะฮะ หรืออาจจะตรงเลยก็มีนะฮะ ต้องดูดีๆ แล้วก็เวลาที่สองนั่นก็คือบ่ายสองนะครับ ก็จะเกิดเหมือนกันนะ โอเค ต่อไปเป็นเวลาช่วงเย็นนะว่ามันเกิดตอนไหนบ้างนะ ที่ผมเคยเจอนะ ย้ำที่ผมเคยเจอ แล้วก็คือเวลาหกโมงเย็นนั่นเองนะ เวลาต่อไปก็คือหกโมงเย็นก็เหมือนเดิมไม่ตรงเป๊ะ ต่อไปก็คือเวลาตอนหนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็เวลาตอนเที่ยงคืน แล้วก็บ่ายโมงบ่ายเอ้ยไม่ใช่บ่ายโมง ตีหนึ่งแล้วก็ตีสองนะฮะ แล้วก็วนลูปมาหกโมงเช้าเหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็คือเวลาเกิดทั้งหมดที่ผมบอกไปนะ ถ้างงก็ลองถามมานะ ก็คอมเมนต์มาดูเดี๋ยวผมก็ตอบให้อีกทีแล้วกันนะ อันนี้เป็นที่ที่ผมเคยเจอนะ เวลาที่ผมเคยเจอทั้งหมดเลย ผมมาบอกไว้ในคลิปนี้นะ ส่วนข้อมูลที่ผมหาในอินเทอร์เน็ตมานั่นก็คือของแถบเอเชียจะเกิดตอนหกอ่าหกโมงเช้า แล้วก็ตอนเที่ยงคืน แล้วก็บ่ายโมงนะครับ แล้วก็บ่ายสอง แล้วก็เที่ยงวัน แล้วก็หกโมงเย็นแค่นี้ที่ผมมาเอ้ยที่ผมหาเจอนะครับผม ถ้าคลิปนี้พูดติดขัดไงก็ขออภัยด้วยนะ คือเพิ่งกลับมาทำคลิปนะครับผมก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผม ถ้าใครอยากอยากให้ทำแนวนี้อีกก็ลองคอมเมนต์มานะ